สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสี วันนี้มีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับวันนี้พิเศษนะคะ ถ้าใครรับสามกระถาง ครูน้อยจะแถมไม้ด่างหนึ่งต้นค่ะ นี่นะคะ นี่คือของแถม วันนี้ของแถมวันนี้ครูน้อยไม่ขายนะคะ อันนี้คือพรเจ้าสัวค่ะ ครูน้อยพาหัวเอง เป็นไม้ด่างนะคะ สวยด้วยเนี่ย อันนี้ด่างเหลืองเลย อันนี้ก็ด่างฮาร์ปเลยนะคะ ด่างทุกต้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่พอ มีคนรับเพิ่ม ครูน้อยก็จะเอามาให้อีกนะคะ อันนี้ไม่ขายนะคะ พรเจ้าสัว ทีนี้ไม้ที่ครูน้อยนำมาวันนี้มีราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คละกันก็ได้นะคะ ใครจะเอา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทบ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้างก็ได้ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งสามต้น หรือจะ หนึ่งร้อยสามสิบ ทั้งสามต้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูน้อยจะแถมไม้ด่างให้ฟรีหนึ่งต้นนะคะ เอามาเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก่อนนะคะ ต้นนี้รัตนสินค่ะ อันนี้สูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ รัตนสินอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว รัตนสินนี่เป็นพี่น้องกับชายชนนะคะ ผ่าแผงมาจากอัปสรสวรรค์ กำลังสวยเลยนะคะเนี่ย อันนี้ป้ายสวยเลยนะคะ สำหรับชายชนนี่ สีเขียวเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ แต่รัตนสินนี่สีเขียวเขาจะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะ สีเขียวเข้มนี่ทำให้บอนสีเขาโตเร็วนะคะ อันนี้คือต้นที่หนึ่งค่ะ รัตนสินกระถางที่หนึ่งนะคะ ต่อไปกระถางที่สอง อันนี้ก็เป็นไม้ด่างเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเจ้าจักรพรรดิค่ะ นี่นะคะ ด่างสวยเลย ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ สูงประมาณหนึ่งฟุตเหมือนกัน อยู่ในกระถางห้านิ้ว รับกระถางไหนก็ได้นะคะ สามกระถางรวมกันค่ะ ตัวนี้ เจ้าจักรพรรดิค่ะ ต่อไปต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นไม้กัดสีค่ะ ต้นนี้มิตรไมตรีค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ ใบใหญ่มากอยู่ในกระถางหก อันนี้กระถางหกเลยนะคะ ไม่ใช่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกระถางหกเลย ใบนี้เป็นใบเก่านะคะ ถ้าเขาเหลืองๆเดี๋ยวคุณน้อยจะตัดออกค่ะ อันนี้คือยอดใหม่ ตัวนี้มิตรไมตรีค่ะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ มณีล้อมเพชรค่ะ สูงเกินหนึ่งฟุตนะคะเนี่ย ในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้คุณน้อยว่าใบใหม่นี้น่าจะติดด่างนะเนี่ย มณีล้อมเพชรนี่โตเร็วมากเลยนะคะเนี่ย ไปลุ้นดูนะคะว่าเขาจะด่างไหม แต่เหมือนด่างนะคะเนี่ย มณีล้อมเพชรโตเร็วมากเหมือนน้ำเมืองนนท์นะคะเขาจะโตเร็ว ต่อไปไม้ด่างต้นหนึ่ง ต้นนี้เศรษฐีพันล้านค่ะ คุณน้อยเอาเคยเอาเพชรพันล้านมาขาย อันนี้มีเศรษฐีพันล้านนะคะ เป็นไม้ด่างอีกตัวหนึ่งเขาด่างสวยนะคะ ในกระถางนี้ มีสองต้นค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าต้นนี้ใช่ เศรษฐีพันล้านไหมหรือ บอนสีอื่นเขาติดมากระดิน ก็ไปลุ้นดูนะคะว่าเป็นต้นอะไร ต้นนี้สูงประมาณหนึ่งฟุตค่ะ อันนี้คือ บอนสีที่กระถางละ ห้า กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปบอนสีที่กระถางละ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ลูกค้าสามารถรับปนกันได้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบบ้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบาทบ้างก็ได้ ตอนนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ เป็นไม้สีชมพูสวยนะคะเนี่ย กระดูกชัดเจนเลย อยู่ในกระถางห้านิ้ว สูงประมาณ ยี่สิบเซนค่ะ อันนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ ต่อไป ต้นนี้พระนารายณ์ค่ะ เป็นไม้ใบแดงสวยนะคะเนี่ย ในกระถางนี้มีสามต้นเลยนะคะ ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลย เนี่ยคุ้มเลยนะคะสามต้น หนึ่งร้อยสามสิบบาท ต้นหนึ่งประมาณสี่สิบกว่าบาทนะคะ คุ้มนะคะเนี่ย อยู่ในกระถางหกเลยนะคะเนี่ย อันนี้พระนารายณ์ค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ ใบเขาใหญ่แล้วนะคะเนี่ยสีบุรีรัมย์ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะเนี่ยกอธรรมชาติเลย ในกระถางมี มีสองต้นค่ะ คุณน้อยปลูกต้นเดียวนะคะเขาขึ้นมาอีกต้นหนึ่งอันนี้กอธรรมชาติค่ะ สีบุรีรัมย์นี่เวลาโตนี่ใบเขาจะใหญ่มากค่ะอันนี้สูงประมาณหนึ่งฟุต อ่ะต่อไป ต้นนี้พญามนค่ะ พญามนเป็นไม้ที่โตเร็วนะคะ ถึงแม้จะมีสีแต่ก็โตเร็วค่ะ นี่กำลังแทงยอดมาใหม่ พญามนเป็นไม้กัดสีสวยนะคะเนี่ยสีแดงสวยเลย อันนี้ใบเก่านะคะเนี่ยเริ่มเริ่มแก่แล้ว พวกนี้ร้อยสามสิบบาทหมดนะคะ ต่อไปอันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ ใบเขาใหญ่นะคะเนี่ย ทุกกระถางไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดได้เลยค่ะ หน้าฝนเนี่ยบอนสีเขาจะโตเร็วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูน้อยจะมาสอนวิธีเปลี่ยนกระถางบอนสีค่ะ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะเปลี่ยนกันเป็นแล้ว แต่ครูน้อยจะทำให้ดูว่าครูน้อยทำแบบไหน แต่ละคนอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ อันนี้เป็นมงกุฎเพชรค่ะ วันนี้มีมงกุฎเพชรมาสองต้นนะคะ อันนี้คือต้นที่หนึ่ง สูงประมาณสี่สิบเซนค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้ว เนี่ยเขากัดสีสวยมากเลย ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกระถางสิบ ให้เขาโตแข็งแรงดีๆก่อน อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ มงกุฎเพชร ใครจะรับต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองแจ้งมานะคะ อันนี้ก็มงกุฎเพชรเหมือนกันต้นที่สองค่ะ เดี๋ยวใบเก่าครูน้อยจะตัดออกนะคะ ใบใหม่เขาจะได้แข็งแรง อันนี้ใบเก่าเหลืองแล้วนะคะเนี่ย กับใบนี้สองใบเดี๋ยวจะตัดออก ถ้าใบแก่ๆแบบนี้จะเก็บไว้นะคะ มันจะเป็นภาระเวลาเรารดน้ำรดปุ๋ยไปเนี่ย เขาก็จะไปเลี้ยงใบที่แก่แล้วก็จะทำให้ใบที่สมบูรณ์อ่ะ ก็ไม่ใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้คือต้นที่สองค่ะ มงกุฎเพชร ต่อไปต้นนี้ นางวาลีฟอร์มกอค่ะ ขายถูกๆเลยนะคะ ฟอร์มกอสำหรับกระถางนี้ก็ขายร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน มีหลายต้นมาก หนึ่ง สอง สาม มีสามต้นนะคะ นี่นางวาลีนะคะเนี่ย นางวาลีนี่เลี้ยงนอกตู้สบายเลยนะคะเนี่ย สำหรับไม้พวกนี้นะคะ สามารถอยู่นอกตู้ได้ แต่ถ้าเป็นไม้ด่างนะคะ ก็พยายามเรื่องแดดหน่อย อย่าโดนแดดแรงนักนะคะ อ่ะต่อไป อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ <coughs> อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะเนี่ย มีสองต้น ร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าผ่านไปหลังหลายวันนี่ไม้ไม้โตขึ้นนี่ครูน้อยอาจจะไม่ได้ขายร้อยสามสิบนะคะ เพราะฉะนั้นภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ถ้าเพื่อนๆโทรมานะคะ ครูน้อยจะยังขายราคานี้นะคะ แต่ถ้าผ่านไปหลายวันนี่ครูน้อยอาจจะปรับราคานะคะ เพราะว่าไม้กำลังโตเลย แป๊บเดียวเขาก็จะใหญ่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ ต่อไป ต้นนี้เขื่อนป่าสักค่ะ ใบเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย อยู่ในกระถางห้านิ้ว เขื่อนป่าสักนี่ใบเขาจะเป็นมันเลยนะคะเนี่ย โตเร็วด้วยนะคะเนี่ย เลี้ยงง่าย เขื่อนป่าสักค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อไป อันนี้หริภุญชัยค่ะ เนี่ยแป๊บเดียวใบเขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะเนี่ย ใบเขาใหญ่มากเลย สูงประมาณสี่สิบเซนได้นะคะต้นนี้ เนี่ย เวลาเขากัดสีสวยมากเลยนะคะเนี่ยสะโพกเขาจะใหญ่เลย นี่หริภุญชัยนะคะ ใครชอบไม้กัดสีประเภทนี้นะคะเนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ ยอดเขาสวยเลยนะคะ อ่ะต่อไป ต้นนี้เป็นไม้มีชื่อนะคะ คุณน้อยไม่แน่ใจว่าเป็น ม่านนางพิมพ์หรือเปล่า นะคะ แต่คุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ แบ่งในนามลูกไม้ มีสามต้นนะคะ สามหรือสี่ต้นนี่แหละ มีต้นเล็กๆอีกสองต้น ต้นใหญ่สองต้นสี่ต้นนะคะ อันนี้ก็ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน อ่ะต่อไป อ่ะลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ลูกไม้ต้นนี้ อันนี้เหมือนสกะนิมิตนะคะ แต่อันนี้ลูกไม้แน่นอน น้อยแบ่งในนาม ลูกไม้นะคะ ในกระถางนี้มีสามต้น หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อไปลูกไม้อีกต้นหนึ่ง ลูกไม้ต้นนี้เป็นลูกไม้เขียวนะคะ ออกขาวๆ อยู่ในกระถางห้านิ้ว หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันค่ะ สูงประมาณยี่สิบห้าเซน อ่ะวันนี้ วันนี้คุณน้อยมีไม้มาจับฉลากนะคะ วันนี้ไม่มีบอนสีชายชนนะคะ แต่จะมีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อว่ารักเอยนะคะ เนี่ยเป็น อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นไม้ด่างนะคะ อันนี้ต้องขออภัยนะคะเนี่ย มาโดนแดดตอนเช้าซะใบช้ำเลย เดี๋ยวจะตัดออกนะคะ เดี๋ยวจะว่าทำไม มันไม่ตรงกัน เดี๋ยวจะว่าไม่ตรงปก อันนี้โดนแดด โดนแดดตอนเช้า ลืมเก็บค่ะ ใบไหม้ไป สองใบเลย ต้องระวังนะคะ การเลี้ยงบอนด่าง จะดูแลยากไม่เหมือนบอนสีพวกไม้กัดสีพวกนี้ อันนี้จะดูแลง่าย ทนแดดทนฝนทนลมหนาว แต่สำหรับพวกนี้ พวกนี้เหมือน เหมือนเป็นคุณหนูละ ต้องดูแลดีๆ ถ้าอยู่ในตู้ก็ดีแหละ แต่ถ้าไม่อยู่ข้างนอกก็ระวังเรื่องแดดนะคะ อาจจะโดนแดดเช้าอ่อนๆ แล้วก็วางไว้ในร่มให้โดนแสงนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะตัดสองใบนี้ออกนะคะ เดี๋ยวจะว่าทำไมส่งมาให้ไม่เหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นวันเกิดครูน้อยครูน้อยก็เลยมอบรักเอ่ยให้นะคะสำหรับชายชนครูน้อยจะนำมาจับฉลากคลิปหน้านะคะสำหรับชายชนที่จับฉลากคราวที่แล้วนะคะครูน้อยส่งให้ลูกค้าไปหมดแล้วนะคะสำหรับคนที่ได้รับรางวัลสามคนนะคะ มีองค์หญิงทอฝัน มีชายชนแล้วก็มีเงินแสนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้อยมีนี่นะคะ อ่ะ จะมาจับฉลากดูนะคะ วันนี้ครูน้อยจับฉลากคนเดียวนะคะ ถ้าใครเป็นลูกค้าครูน้อยที่ติดตามครูน้อยตลอดก็จะได้ชมนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีใครได้คราวหน้าครูน้อยจะเอาต้นนี้มาจับฉลากใหม่นะคะ แต่คิดว่าคงได้นะ อ่ะดูนะคะว่าได้ลูกค้าใหม่หรือเก่า อ่ะอยู่ชลบุรีค่ะ อ่ะผู้โชคดีอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ขึ้นต้นด้วย ศูนย์แปดห้า ลงท้ายด้วย สองศูนย์หกเจ็ด ค่ะ มาดูนะคะชื่ออะไร คุณสมนึกค่ะ คุณสมนึกถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้แล้วแจ้งมาเลยนะคะ ยืนยันมาเลยว่าขอรับบอนสีรักเอ่ยต้นนี้ แต่ถ้าเกิดไม่รับนะคะ เอาคุณน้อยจับอีกเบอร์หนึ่งดีกว่า ถ้าคุณสมนึกไม่รับคนที่สองก็มีโอกาสได้นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาคราวหน้าจะได้เอาชายชนมาจับ คุณน้อยอยากแจกค่ะ อ่ะอยู่กทมนะคะ อ่ะเอาเป็นเอาอย่างนี้ละกัน เอาเป็นว่าสองคนนี้นะคะ ในสองคนนี้คุณสมนึกกับ อ่าลูกค้าที่อยู่กทมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นด้วย ศูนย์เก้าศูนย์ สามสามเก้าหนึ่ง นะคะ คุณชำนิค่ะ คุณชำนินะคะ ถ้าเกิดทั้งสองคนนะคะ คุณสมนึกกับคุณชำนิ สองคนนี้ใครติดต่อมาก่อน คุณน้อยมอบรักเอ่ยต้นนี้ให้นะคะสำหรับอีกคนนึง คุณน้อยจะเอาม้วนชื่อใส่ในขวดโหลเหมือนเดิม เอาไว้ลุ้นข่าวหน้านะคะ คุณน้อยไม่ตัดสิทธิ์นะ เอาเป็นว่าสองคนนี้ใครใครติดต่อมาก่อนนะคะ ให้เลยนะคะ แต่ถ้าทั้งสองคนไม่ติดต่อกลับมาเลย คุณน้อยตัดสิทธิ์ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าคงไม่ได้ดูคลิปคุณน้อย คุณน้อยตัดสิทธิ์ทั้งคู่เลย แล้วคราวหน้าคุณน้อยจะจับใหม่ แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งติดต่อมานะคะ อีกคนหนึ่งคุณน้อยไม่ตัดสิทธิ์นะคะ ตามนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูบอนสี บอนสีพรพรเจ้าสัวที่ครูน้อยจะจะแถมให้สำหรับคนที่รับบอนสีสามกระถางนะคะ อ้าว ต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆแคปหน้าจอมาเลย ต้นที่หนึ่งอันนี้จะเป็นด่างเหลืองนะคะ นี่คือต้นที่หนึ่ง นี่นะคะ พรเจ้าสัวต้นที่หนึ่ง ด่างสวยแล้วนะคะ เป็นไม้ด่างที่ครูน้อยผ่าชิ้นเองค่ะ ครูน้อยยังไม่เคยนำมาขายใครเลยนะคะ ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองเตี้ยกว่ากันนิดนึง แต่ก็ด่างสวยนะคะเนี่ย ใบเก่าอาจจะไม่ด่าง แต่ใบใหม่นี่ด่างเลยนะคะ นี่ต้นที่สอง ต่อไปต้นที่สาม ต้นที่สามสูงหน่อยนะคะ นี่ด่างเหมือนกัน ครูน้อยจะเรียงไว้ เดี๋ยวครูน้อยปักชื่อไว้นะคะ อันนี้คือต้นที่สาม ต่อไปต้นสุดท้ายต้นที่สี่ ต้นที่นี่สี่นี้สวยกว่าใครเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ด่างเหลืองมาเลยนะคะ เนี่ย ต้นที่สี่ เอาเป็นว่าใครที่จองมาก่อนนะคะ สามารถเลือกได้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกได้ก่อน แต่ถ้ามีคนจองถึงห้าคน ครูน้อยก็มีมาให้อีกนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าครูน้อยมีแค่นี้ ครูน้อยเอามาดูให้ดูแค่นี้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเลี้ยงบอนสีลองดูนะคะ ครูน้อยว่าบอนสีเนี่ยบำบัดโรคได้นะคะ ใครที่เป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคเครียด ลองหันมาเลี้ยงบอนสีนะคะ รับรองเพื่อนๆจะลดความเครียดไปได้เลยค่ะ โรคซึมเศร้าก็จะหายไป มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่าน <coughs> มีความสุขกับการเลี้ยงเลี้ยงบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ